อุ้ย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
เหนื่อยเลย ฟังข้อมูลก่อน
บอกข้อมูลคร่าวๆนิดหน่อยกันแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะฟังข้อมูลค่ะ
นะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักประดิษฐ์ชาวอิตาลีนะฮะเขาก็ชื่อว่ากูกริเอลโมมาโคนีอิตาลีเขาจะมีเนี่ยโมโมนี่นี่มักโกโรนีเขาเป็นนักประดิษฐ์
มาโคมาโค
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเข้าพวก
ชาวอิตาลีนะฮะแล้วเขาไปประดิษฐ์อะไรล่ะเขาไปคิดค้นระบบคลื่นความถี่ของวิทยุ
ยังไม่มีคำถาม
เอฟ เอ็ม และก็ เอ เอ็ม
อ่ะงั้นต้องถามน้องอ้อมแล้ว
เราก็ได้ใช้นะคุณอ้อมเขาก็เป็นเนี่ยนะดีจงดีเจต่างๆมีการพูดเรื่องราวของวิทยุวิทยุตลอดเวลาถามครับ
ดีเช
ห้าหมื่น ถามว่าคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ของไทย
แปดสิบแปด
เอฟเอ็มของไทยนะฮะ
ถึงร้อยเจ็ด
อยู่ในช่วงคลื่นความถี่
แปดสิบแปด
กี่เมกะเฮิรตซ์ถึงกี่เมกะเฮิรตซ์ไม่ยากเลยนะมีโอกาสมากเลยนะ
พี่อ้อมแกต้องรู้แกต้อง
แปดสิบเก้าแปดสิบเก้า
เอาแล้วนะฮะ
แปดสิบแปดแปดสิบแปดถึงร้อยเจ็ดจุด
ถึงร้อยร้อยเจ็ดป่ะ
พร้อมนะครับข้อที่หนึ่ง
ห้า
ร้อยเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แปดสิบแปด
ถึงร้อยเจ็ด
อืม
จุดศูนย์
ถึงร้อย ถึงร้อยเจ็ดหรือ
ถึงร้อยเจ็ดจุดห้า
ถึง หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์
เออเออมี
อ่ะ
เมกะเฮิรตซ์
มีมีขึ้นอีกใช่
มีอีก
ข้อที่หนึ่งนะฮะ หรือข้อที่สอง
อะไร
เมื่อวานเพิ่งตั้งโดย
แปดสิบเจ็ดจุดห้า
วิทยุ กดไอ้เกิด
ถึง
แปดสิบเจ็ดจุด
หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าเมกะเฮิรตซ์
มีแปดสิบเจ็ดจุดห้ายังมี
แปดสิบเจ็ด
โอ้โหมันใกล้กันมาก
มีแปดคืออันนี้ร้อยเจ็ดจุด
มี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 
หรือ
มี
แปด
อันนี้อัน
อ๋อแบต
สิบเจ็ดจุด
นี้มีนะ
แบตหมดไม่ออกกำลังมาเซ็ตเห็นไหมรถเดี๋ยว
ห้า ถึง หนึ่งร้อยแปด
มันจะขึ้นขึ้นไอ้แปดเจ็ดก่อน
เมกะเฮิรตซ์ครับ
อันสุดท้าย
หนึ่งนาทีจับเวลามีเวลาใจเย็นๆทุกท่าน
คนสวยสุดท้าย
เอาให้ดี
อันสุดท้ายอันสุดท้าย
ไม่พี่จูนได้ขึ้นร้อยแปดด้วยเหรอของพี่
เออเพราะยังไง
ใช่ถึง
อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ้อมน่ะถึงแปดสิบเจ็ดจุดห้า
ใช่ ค่ะถึง
แล้วอ้อมก็ล็อกไว้ที่เก้าสิบสี่อ้อมจัด
ใช่แต่
ถึงค่ะ
คืออ้อมไม่เคยกระดิกไปทางอื่น
ห้าหมื่นครับ
เลยเลยถึงร้อยแปด
พี่ถึงร้อยแปดอ่ะอ้อม
ค่ะถึง
ถึง
ถึงร้อยเจ็ดจุดห้า
ร้อยค่ะ
อ่า
แต่ร้อยเจ็ดจุดห้าเนี่ยรู้ว่าถึง
มันแค่ร้อยเจ็ดจุดห้าไม่ใช่เรื่อง
เอาเลย
ดูหัวดูท้ายกันให้ดีครับ
หัวแต่แปดสิบเจ็ดแน่ๆนะ
คือแปดสิบแปดเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีคนจัดอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่แปดสิบเจ็ดจุดห้ามันเป็นเข้าเกี่ยวกับรัฐสภาหรืออะไร
ร้อยเจ็ดจุดห้าจัด เพลงฝรั่ง
ทุกคนก็ได้มีการบิดไปบิดมาอยู่
บางที
ไม่เคยได้ยินร้อยแปดนะเคยได้ยินแค่ร้อยเจ็ดจุด
ตลอดแต่วันนี้จะนึกออกหรือไม่
แต่อ้อมมาหมุนไปไม่เคยถึงมันเป็นดิจิตอล
แปดสิบเจ็ดจุดห้าเนี่ยใช่
ร้อยแปดถึงไหมอ่ะถึงร้อยแปดหรอ
มันร้อยเจ็ดจุดห้าไม่ใช่เหรอมันยี่สิบคู่
มันไม่มีครึ่งครึ่งอย่างนี้หรอกมันต้องเต็มพอดีนะ
มันยี่สิบคู่ไม่ใช่เหรอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อันสุดท้ายนะน้องอ้อมเอาโน้นเลย
สิบห้าวินาทีสุดท้าย
ตอบขอตอบพูดคำว่าขอตอบ
โอ้โหกว่าจะได้
ร้อย
ก่อนลูก
มาครับ
ร้อยเจ็ดจุดห้าเปล่า
สิบ
น้องอ้อมน้องอ้อมพูดคำว่าขอตอบก่อนลูก
ขอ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 โทรไปถามได้ไหมคะ
เก้าแปด ไม่ได้ครับ
ขอตอบ
ขอตอบแล้วพูดขอตอบก่อนลูกเดี๋ยวหมดเวลา
ขอขอโทรไปถามไม่ได้เหรอคะ
สามสอง
ตอบไม่ไอ้ตอบตอบค่ะตอบตอบค่ะ
ตอบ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  ใครจะเพิ่มข้อมูลไหม
คิดคิดไปหน่อยได้ไหม
แปดสิบเจ็ดจุดห้านี่ค่อนข้างแน่นอนครับ
คิดว่าคิดว่าไอ้ต่ำสุดน่าจะเป็นแปดสิบเจ็ด
มันถึงแปดสิบเจ็ดจุดห้า
แปดเจ็ดจุด
จุดห้า
เพราะ
ห้า
แปดเจ็ดจุดห้านะถึงแน่ๆ
เวลาเวลา
เออแต่คุณอ้อก็อาจจะถึงแปดสิบแปดอยู่
memory มันเสียมันจะไปเริ่มที่แปดสิบเจ็ดจุดห้าแล้วเขาก็นั่งตั้งเซ็ต
นะคนอื่นพี่ม้ามีไหมคุณนายมีฟังวิทยุบ่อยๆไหมฮะ
ร้อยเจ็ดจุดห้ามั้ง
มีนะมีมีข่าวเลยนะเออมีข่าว
ฉันฟังวิทยุบ่อยๆแต่นึกไม่ถึงว่ามันจะถึงร้อยแปดหรือเปล่าไม่ค่อย
ไม่ไม่มันไม่ไม่ถึงร้อยแปด
เออ
แน่ใจ
อ่ะ
บิดไปบิดมา
ร้อยเจ็ดจุด
ร้อย
น่าจะ
ห้า
เจ็ดจุดห้า
ร้อยเจ็ดจุดห้า
แต่ร้อยเจ็ดจุดห้าเนี่ยมัน
อ้อมอ้อมนึกออกแล้ว
ช่วงนี้หลอกคุยไปก่อน
มี
เออแกไปโทรถามหน่อย
เดี๋ยวจะไปเปิดดู
เออเดี๋ยว
ห้ามลง
ไม่ได้ห้ามออกไป
ลองไม่ได้ฮะ
ไม่คุณครูจะได้รู้ว่าเรากว่าจะได้เงินทองมานี่โอ้โหนี่ทำงานกันอย่างเต็มที่
อ่า
ถึงร้อยแปดป่ะ
กองเชียร์นี่พยายามเลกันยังสายตายาวเยอะไงไปกันใหญ่นะไม่รู้
ร้อยเจ็ดจุดห้า
ถึงไหมอ่ะ
ใครจะช่วยได้หรือเปล่า
น้องใครเคยฟังร้อยเจ็ดร้อยร้อยแปดบ้างใครเคยฟังไหม
เขาวิ่งไปที่รถแป๊บได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับตอนนี้
ห้าลูกเขาบอกไม่มีเขาบอกไม่มี
ร้อยเจ็ดจุดห้า
ผิดเอาซวยเอา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ก้องยังอยู่
สบาย
ไม่ใช่อาชีพเลยนะพี่
อ๋ออันนี้ไม่รู้แล้วส่วนตัวแล้ว
ก็บอกแล้วมันต้อง
สอง
สตั๊กอยู่ที่เก้าสิบสี่ไปแค่นั้นแหละจบ
อันนี้อันนี้ เก้าสี่ออกทีวีหลายครั้งแล้วนะ
เอานะครับต้องตอบแล้วนะครับจะเลือกแปดสิบ
เอาชัวร์ เออเอาร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ด
แปด
จุดห้าก็ได้เอาเอาค่ะ
ถึงร้อยแปด
ร้อยเจ็ด
เอาร้อยเจ็ดจุดห้าก็ได้
หรือแปดสิบเจ็ดจุดห้า
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดจุดห้าเลยลูก
ถึงร้อยเจ็ดจุดห้าตกลงตอบข้อ
ตอบข้อสุดท้ายค่ะ
แปดสิบเจ็ดจุดห้าถึงร้อยแปด
ข้อสุดท้ายสามนะก็คือ แปดสิบเจ็ดจุดห้า
ค่ะ
ถึงหนึ่งร้อยแปด
ค่ะ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยครับ
นี่ดาราเขาให้ตังค์มาแล้วไม่ใช่เหรอคะ
เออ
ทำไมเขาก็น่าจะให้ให้ไป
อ๋อไม่ต้องกลัวถ้าเกิดผิดรับผิดด้วยเว้ย
เออโอ้โหแมนจริง
แมนมากเลย
ไปยืนด้วยกันเลยไปไปยืนรอรับคำตอบด้วยกัน
หล่อเลยนะพี่รับ
เดี๋ยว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 
ไปยืนรับคำตอบด้วยกัน
ไอ้คำว่ารับผิดแปลว่าอะไรต้องเคลียร์ก่อนนะคือมันผิดมัน
จ่ายตังค์ให้ไหม
มันรับผิดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องประกาศขนาดนั้น ครับต่อนะครับ
นี่ความ
แล้วก็แล้วก็ บอกว่าตัดแน่ๆคือแปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปดนะฮะ
ปรากฏตอบแปดสิบแปด
ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปดครับไม่ใช่ครับข้อ
ตัด เย้
เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า หรือว่าหนึ่งร้อยแปดแล้วครับคำตอบนะครับแล้วก็แล้วก็
แต่ไม่ทันใช่ไหม
ดูไม่ได้แล้วครับแล้วก็ ถูกต้องนะครับ โอ้โห แม่ หลายหลายท่านนึกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า นะฮะและหลายท่านก็นึกว่าจะเป็นแปดสิบแปด
มันถึงร้อยแปดเดียวอะ
หรือเปล่านะเป็นแปดสิบเจ็ดจุดห้า
ถึงถึงถึง
ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับก็ถือว่าเป็นคลื่นความถี่วิทยุ เอฟ เอ็ม ของประเทศไทยนะฮะแต่ละประเทศก็จะมีช่วงคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันไปนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะ
ไอ้วิทยุผมเนี่ยผมเซ็งตลอดเลยว่า ความจริงแม่งมาตั้งหนึ่งช่องหนึ่งั
ห้าหมื่นช่วยครูใต้นะคร บ
มันเลขแปดสิบเจ็ดหมดเลย
คุณอ้อนะฮะก็รวมเป็นขนาดนี้ถึงเจ็ดล้าน
ผมไปฟังมันขึ้นเล็กไง ร้อยเจ็ดนี้ก็เลยว่าพี่
ห้าแสนแล้วครับโอ้โห เวลาหมดหมดเวลานะฮะช่วยทุกวันนะฮะช่วยครูใต้นะฮะก็ต้องตามต่อว่าพรุ่งนี้คุณอ้อมจะเล่นต่อหรือว่าให้คนที่เก่งๆนะฮะที่ปรารถนาแล้วก็ยืนขึ้นยืนลงอยู่หลายๆครั้ง
เก่งเก่งมากเลย
ลงมาเล่นหรือไม่นะครับทศกัณฐ์ช่วยครูใต้ครับสวัสดีครับ